โอ้ยเบียดกันมาเลย หาหัวเรือลากจูง อ้าวเชือกขาดแน่ๆเลยท่านผู้ชมโอ้วิ่งกันแล้ว พี่เรือโยงด้านหน้าวิ่งกันแล้วเชือกขาดแน่นอน โอ้โห เอาเบาแล้วเบาแล้ว พี่ตะลัง เชือกขาดหรืออะไรทำไมชุลมุนวุ่นวาย <laughs> พี่ตะลังก็วิ่งข้างบน ขอไปค่ะ มันโยอ่ะมันโยไปโยมา เมื่อกี้พี่กัปตันโยมาฝั่งหน้าแพกันหมดเลยตอนนี้โยไปฝั่งนู้นกันหมดเลยโยกลับมาอีกแล้ว เกิดอะไรกันขึ้นเรือมันเลี้ยวไม่ได้อย่างใจหรือยังไงหรือเชือกขาด ขนาบข้างสองลำนะคะท่านผู้ชมเห็นหลังคาม่วงๆตรงพี่ตะดังยืนนั่นลำหนึ่ง แล้วก็เห็นธงชาตินู่นอีกลำหนึ่ง เชือกไม่ได้ขาดนะ ดูแล้วพี่ก็ไม่ได้ขึ้นเชือกใหม่ แต่ว่าเรือมันเลี้ยวไม่ได้อย่างใจแน่นอน <laughs> ลุ้นไปหมดเลย โยกันไปโยกันมานี่แบบ ระทึกนะมันเข้าไปใกล้ตลิ่งฝั่งนู้นด้วยเมื่อสักครู่เนี้ย แล้วพี่กัปตันก็ดึงเรือมาทั้งหมดเลยด้านหน้าดึงมาฝั่งวัดทั้งหมดเลยห้าลำ
ถ้ากะไม่ได้ตัดที่ห่วงเลย
อ่าอ่า อ้าวถอดเชือกไปหนึ่ง คืออะไรกัน ตุ้มไม่ทราบนะตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ลำที่ควันขโมงขึ้นนะถอดถอดเชือกไปแล้วนะคะน่ะน่ะลำลำที่สองอ่ะ แล้วกำลังจะเลี้ยว คุยวิทยุสื่อสารแล้วก็คุยเครื่องขยายเสียงนะคะท่านผู้ชม ช่วยกันแก้ปัญหาอยู่ตอนนี้พี่ๆชาวเรือ คลิปนี้พี่ๆชาวเรือคอมเมนต์มาบอกนะเกิดอะไรขึ้น เชือกมันพันใบพัดหรืออะไรหรือยังไง มันไม่ใช่เชือกขาดค่ะแต่แต่มีปัญหาที่เชือก เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆชาวเรือหน่อยนะคะ ระทึกระทึก เพราะว่าเรือ ขนาบข้างปลดเชือกมาได้หนึ่ง ด้านหน้าจะดูชุลมุนวุ่นวาย ค่อยๆเลี้ยงไปนะค่อยๆเลี้ยงค่ะไม่ได้ดึงเร็วนะคะค่อยๆเลี้ยง แก้ปัญหาไปด้วย ลำสีม่วง ท่อไอเสียสีเหลืองนี่ก็ค่อยๆตามสังเกตการอยู่นะคะ โอ้ ระทึกระทึก ไม่ทราบเหมือนกันนะตอนนี้แต่รู้แต่ว่ามีปัญหาเรื่องเชือกเพราะว่าได้ยินพี่กัปตันเปิดเครื่องขยายเสียงบอกว่า ไม่ไม่ได้ก็ตัดออกไปเลยตัดเชือกไปเลย <laughs> แบบนี้นะคะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพขอให้แก้ปัญหา โดยเร็วนะตอนนี้เขาก็ค่อยๆดึงเลี้ยงเลี้ยงไปเลี้ยงไปเรื่อยๆมันจอดไม่ได้นะคะเรือมันจอดไม่ได้อย่างรถนะคะต้องจอดชะลอชะลอแบบนี้ไปช้าๆค่อยๆเลี้ยงแล้วก็แก้ปัญหากันไป เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมเรือก็ไปไกลแล้ว